ขอผิงไฟนำเพิ่นก่อนเพื่อน ผิงไฟนำหน่อยค่ะ โอ้ย
ป้ายไม่หยัง
เอาสีมาทามาลาดมันเลยเฮ็ดให้มันสกปรก
เอาไปนี่ซุ่มซุ่มเจ้าหนีเด้
ข่อยก็บ่เห็นดอก
ซุ่มเจ้าหนีเด้
เจ้า
ก็มาลาดแตหลายมื้อแล้วว่าซั่น เฮาบ่เห็นเฮาบ่ฮู้เฮาบ่ได้เบิ่ง
แข็ง
บ่แม่นหนาว
เอาป้ายไม่หยังเหรอ
คนบ่มาสูง
นี่น้ำมันสาดใส่หยังเหรอ
เอาสีน้ำสลางสีหยัง
คนบ่ดีเนาะก็เฮ็ดให้น้ำใจกันเนาะ มันใส่แล้วนี่มันจะใส่
มาแต่โคกผักหวานแม่
มาซื้อของ มา
ขอถ่ายวิดีโอนะ มือยังมีผู้เฒ่าอยู่เนาะ สมัยนี้บ่ค่อยมีผู้เฒ่าจังซี่เด้
ผู้เฒ่า
แม่อายุจักปีแล้วนี่พากันอายุจักปีแล้ว
โอ้ย
เจ็ดสิบแปดเหรอ
แปดสิบเจ็ดก็ว่าแม่
แปดสิบเจ็ดติ ป๊าด
จะเก้าสิบจะเงินพันหนึงแล้ว
ป๊าดแม่อายุยืนอยู่เด้นี่แม่นี่เด้
อันนี้เดี๋ยวแปดสิบห้า
แปดสิบห้าป๊าดยังแข็งแรงยังอองตองอยู่เนาะ
ว่าคันมาร่มแข็งแรงก็ดี
อันนี้แปดสิบห้าอันนี้แปดสิบเจ็ดบ่โอ้หายากอยู่เด้เนาะ แม่หนูถ่ายคลิปเด้นี่
ดอกขาบ่ดีลูกหลานขาบ่ดี
บ่โอ้ยก็ธรรมดาละสังขารเฮาแต่หนูนี่
ได้ซัก
แต่หนูก็ยังอันนี้เลยบ่หนูเฮ็ดคลิปหนูเฮ็ดคลิป ตอนหนูไปบ้านแม่ย่าหนูน่ะ มีอยู่จังซี่แต่ว่าหลายหลายเด้
ที่ไปไป
แต่ว่าบ้านหนูนี่บ้านโคกหวานนี่บ่ค่อยมีแบบนี้ดอกเหลือบ่เท่าใด
เปิดเบิ่งอยู่ติ้งต่องเพิ่น
นี่สีนี่
แม่น
ย่างได้บ่แม่
โอ้แม่ยายสีแล้วย่างบ่ได้แล้ว <laughs> รุ่นพวกแม่บ่ ลูกเราเอาเขาไปส่งไปหยังตัวเราว่างหันเราก็นอนติดเตียง
ที่เพิ่นเป็นแม่ค้า
หนูเป็นลูกยายไหมจ้า
ยังไม่เจ็บ
อยู่ไสหั่นนี่บ้านย่านนั่น
บ้านย่าหนูอยู่โคราชแม่ อยู่อั่นบ้านเหลี่ยมถ้าเขาเว้าคือเฮานี่ล่ะเว้าลาวคือเฮานี่ล่ะ
เราไปเฒ่าแน่แล้ว
โอ้ยยายไหมเราเจ็ดสิบแปดเออเจ็ดสิบห้าแล้ว
แค่เดินนี่ก็เพิ่นมองเฮา
เออเออเออยายเดินนี่ คือคือคือเจ้าอยู่ ยังแข็งแรงยังหยังคือกันเลยนี่ส่งคือกันแล้วเพิ่นก็นั่งขายของน้ำลูกเพิ่นนั่นล่ะ
ติพ่อใหญ่เคน
พญาเคียนขี่รถสามล้อยังไปประกาศอันนั้นอันนี้น้ำมันนี่เซ้ย
แข็งแรงอยู่
เนาะเราแข็งแรงอยู่จ้ะ
แม่ค้านำกันตะกี้
อืม จ้ะ เออเฮาหูจักเพิ่นซื่อๆแต่ว่าเฮาบ่ได้ลึงเพิ่นหมายถึง ดีเด้เนาะตลาดเฮายังหลงเหลืออยู่ก็เลย
โอ้ย
ได้สิหมดแล้ว คันบ่ไฟไหม้มันก็บ่ห่างบัดนี้หรอกล่ะ
โอ๊ย แต่กี้ก็ อั่นอั่น
ไหม้สองเที่ยสามเที่ย
โอ๊ยอยู่พู้นก็คือกันล่ะแม่ คือตลาดร้างคือกันล่ะ จักไผสิเอาเงินมาซื้อนักหนาเนาะ
อืมมันก็ทายเอา
อยู่อั่น
นี่ล่ะถ่าย
เมืองนอกเด้
ทายบ้านห้างเรา
บ่แม่น หนู หนูมักเดะ มันคือ คือ อั่น มันคือเชียงคานเดะแม่นี่เห็นบ่
เออ
พวกเก่าเก่า
เชียงคานก็จั่งซี้ล่ะ
เออ
เขาเจ้าก็มา อั่น เฮ็ดให้มันงามซื่อซื่อ
เออเฮ็ดให้มันงามให้คนไปท่องเที่ยว
อืม เขาเจ้าเป็นคนมีเงินเขาเจ้าก็มาต่อเติมเฮ็ดงามงาม
ก็คือบ้านเรานี่ล่ะ เห็นบ่บ้านเราเฮ็ดงานงิ้ว
เป็นบ้าน บ้านจั่งซี้ล่ะบ้านเก่าจั่งซี้ล่ะ
อือ นั่นล่ะ บ้านเราเฮ็ดงานงิ้วเห็นบ่ ให้คนไปถ่ายรูปเอา
ห่างห่างงานหนุ่มกูปีไหมล่ะ
อันนั้นอันนี้
อืม
นั่นล่ะเราเก๊กหลายเนาะ
อืม
นี่เดะเพิ่นก็เป็นเก๊กบ่แม่นบ่นี่
กี้มันเจ๊กหลาย แม่น
อือ
แต่กี้เจ๊กหลายก็เลยมีเงินเจ๊กนั่นล่ะเก็บไว้ถ้าเฮ็ด อั่น เจ้าพ่ออยู่คุมื้อนี้ก็ได้
ต้องเลยสองโลงเนาะก็เจ็บเนาะ
ก็เลยมีทุนไว้ทุนไว้
นี่เด้บ้านบ้านอีกเนาะ บ้านจั่งซี้
บ้านสมัยจะตั้งเกินพุ่นล่ะนี่จะตั้ง
เออแม่น
แต่แม่อายุสิบเจ็ดปีพู้นแหล้วนี่สร้างบ้านหลัง
บ่แม่ ป๊าด คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า